ไม่ได้ครับ โอเคครับผมก็เตรียมตัวลงจอดครับ ลมแรงมาก
ดูลมนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับลำนี้หางเป็นหางยกนะครับผม Size 450 นะครับอันนี้ก็คือเป็นงาน ที่ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับติดตั้งกล่อง H1 นะครับบินด้วยระบบ GPS นะครับแต่เบื้องต้นที่ผมดูเนี่ย ตัว mechanic มันไม่สมบูรณ์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจัดการต่อให้สมบูรณ์นะครับอันนี้คือพี่เขา ไป เอางานคืนมานะครับผม แล้วก็ส่งมาให้ผมทำนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม จุดไฟนี่นะครับเดี๋ยวก็จะใช้ตัวกล่อง GPS H1 นะครับผม เดี๋ยวเราเซตติดตั้งลงตัวลำแล้วก็ทดสอบบินกันนะครับ เดี๋ยวใส่ขาสกีใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเคครับลุยครับ ตอนนี้สายพานก็ค่อนข้างหย่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ทำรัด ตัวสลิงมาให้ก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันดิ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เห็นไหมครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ เอาตัว base นะครับมา balance นะครับผม ก็ชั่งตาชั่งดิจิตอลน้ำหนักต่างกันนิดหน่อยนะครับเลย เอาให้ดีนะครับขึ้น balancer เลยดีกว่าโอเคครับก็ประมาณนี้ ครับผมและตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงรื้อนะครับผมเพื่อเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆนะครับผมแล้วก็ ตรวจเช็คเพิ่มเติมนะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนอะไหล่นะครับที่เสียหายไปนะครับแล้วก็เช็คจุดที่คิดว่าอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับผมก็นี่นะครับ เจออยู่หลายจุดนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ทำกันไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกลไกนะครับแล้วก็การติดตั้ง mechanic มานะครับยังไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับขนาดผมทำเสริมไปนะครับผมก็ยังเป็นปัญหาเลยนะครับก็โอเคครับผมปรับแก้กันไปนะครับจนกว่าจะบินได้นิ่ง นะครับนี่ก็รื้อนะครับ main shaft spindle ชุด head main gear นะครับลูกปืน one way ยังใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนทุกอย่างแล้วก็ไล่ mechanic ที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเปลี่ยนอะไรต่างๆแล้วไปทดสอบบินกันอีกครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นรื้อชุด head นะครับผม เดี๋ยวรื้อเสร็จเปลี่ยนเสร็จนะครับนี่นะครับเรามีอะไหล่อยู่นะครับรื้อเสร็จเปลี่ยนเสร็จค่อยเซตตัวกล่องเซต swage plate ใหม่แล้วไปบินกันครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยน main shaft นะครับผมตัวน็อตที่ขันมานะครับขันจนหัวรูดนะครับผมขันไม่ออกนะครับแล้วก็ทำ หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 หัวไทเทเนียมของผมรูดไปด้วยหัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวน็อตนะครับผม ก็เอาออกมาแล้วนะครับก็อันนี้เปลี่ยน main shaft ใหม่เรียบร้อยอันนี้ก็คือตัวที่ถอดไม่ออกในตอนแรกนะครับอันนี้ก็ main shaft เก่านะครับคดกลิ้งดูก็เห็นเลยนะครับว่ามันดึกดักดึกดักไม่ลื่นนะครับ อันนี้ก็คือคด หัวมันฉีกเลยนะครับผม แล้วก็ต้องใช้ครีมที่แบบคมๆเนี่ย จิก แล้วก็บิดออกมานะครับถึงจะออกแต่หัวมันเสีย ผมมีน็อตตัวหนอนเยอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปให้นะครับ ครับผมก็นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสวอตนะครับฝืดมากๆนะครับก็ไปทำการล้างนะครับผมนี่นะครับ ลื่นเลยครับ มันฝืดก็แต่ว่ามันยังไม่ได้น่าเกลียดจนถึงกับลูกปืนแตกโอเคครับก็เรียบร้อยเดี๋ยวติดตั้งชุดเฮดก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ลื่นไม่มีคดนะครับผม ก็เดี๋ยวติดตั้งบนตัวลำครับผมแล้วก็ เซตกล่องเซต swash plate ใหม่อย่างละเอียดแล้วก็ไป test บินกันครับ หวังว่าจะไม่ติดปัญหาอะไรแล้วนะครับผม ไปเลยครับ ครับผมนี่นะครับ ดาวเทียมนะครับผมจับ GPS ได้ปกตินะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวลำนะครับนี่เราก็ทำการ test บินไปใช้เวลาไปทั้งหมด 14 นาทีครับเพราะว่าเป็นกล่องใหม่นะครับ ก็ test บินไปหลายรอบเพื่อ test ปรับอาการนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเจอดาวเทียมณตอนนี้เจอ 23 ดวงนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ track โอเคครับผม swash นิ่งโอเคครับที่เหลือก็ยกลำ test นะครับ โอเค ลมพัดแรงนะครับวันนี้ฝนกำลังจะตก เห็นไหม นี่ครับ
เห็นค่ะ
position hold นะครับ ตอนนี้หางขวางลมอยู่นะครับ ต้องลมหางก็จะคอยกันนะครับผม โอเคครับแล้วเดี๋ยวก็เช็ค stabilize นะครับ
อา ค่ะ
ปล่อยเบรกนะครับ เดี๋ยวผมหันให้ดู ชัดๆยกซ้ายนะครับ ปล่อยเบรก ยกขวา ปล่อยเบรก หันหาง ปล่อยเบรก ถอยหลัง ปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับผม ต่อมาก็ลองโหมดวงกลมเลข8อันนี้วงกลมอัตโนมัตินะครับซูมได้ซูมนะครับ
สูงเท่าไหร่สูงอ่ะ ความสูงเท่าไหร่
โอ้สูงได้เป็นกิโลเลยครับ
โอ้เว้ย เท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่นะ
ครับหมื่นปลายๆครับพี่ โอเคครับลมแรงมากเลยอ่ะ
ลมแรง
เบรกนะครับนี่
เดี๋ยวนะคะ มันไม่ชัด
ไม่เป็นไร
อันนี้ลุงเปลี่ยน
เมื่อกี้วงกลมนะครับ อันนี้เลข8นะครับผม
ค่ะ เหมือนสู้ลมใช่ไหมคะ
ก็พอหางขวางลมนะครับ ก็จะมีอาการหางกัน
อ๋อ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงด้วยวันนี้
นะครับเลี้ยวเอง แต่พอช่วงลมไม่กระโชกก็ไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
โอเคครับผมบิดมาที่ normal นะครับลำเบรก
วัตถุได้เท่าไหร่
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเตรียมลงจอดนะครับ ลมแรงนะครับ หางพยายามสู้ลมอยู่นะครับ เพราะลมพัด
ดูจาก ดูจากกางเกง ดูจากกางเกง ลมกระพือ
นะครับ ถ้าเราหันหน้าหางก็ไม่โบก เพราะไม่ได้โดนลมปะทะนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมก็เตรียมตัวลงจอดครับ ลมแรงมาก
ดูลมนะ
ก็องค์นั้นแหละเป็นองค์เดียวที่ขออาจารย์ชัยมาอาจารย์ชัยเขาขับอยู่นะ นั่นแหละ แล้วเรียบไว้แล้วนะ นั่นแหละองค์เดียว
นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลำนี้ไซส์450 หางยกนะครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ